สวัสดีครับ เบื่อไหมเวลาทำความสะอาดปัดกวาดเท่าไหร่ก็ไม่หมด ทำให้คุณเหนื่อยเมื่อยล้า มาทางนี้เราขอแนะนำเครื่องดูดฝุ่น TOWA รุ่น แอล ยี่สิบ เครื่องดูดฝุ่นชนิดแห้งและเปียก มีกำลังไฟถึง หนึ่งพันสองร้อย วัตต์ ถังจัดเก็บขนาด ยี่สิบ ลิตร โครงสร้างถังสแตนเลสป้องกันรอยขีดข่วน สวยงาม ทนทาน ทำความสะอาดง่าย มีล้อเลื่อนอิสระทำให้ลื่นไหลอย่างคล่องตัว ใช้งานง่าย เพียงต่ออุปกรณ์เข้าด้วยกัน ไม่ว่าคุณจะดูดแบบแห้ง หรือดูดแบบเปียก ด้วยมอเตอร์อันทรงพลัง ยังสามารถดูดน้ำในถังให้แห้งได้แบบง่ายๆ เท่านั้นยังไม่พอ ยังสามารถทำเป็นเครื่องเป่าลมได้อีกด้วย การทำความสะอาดบ้านของคุณจะเป็นเรื่องง่าย ถ้าคุณมี TOWA ไว้ติดบ้าน สนใจเครื่องดูดฝุ่น TOWA รุ่น แอล ยี่สิบ ติดต่อหาเราทาง inbox ได้เลย